Victory Code 21 ถอดรหัส 21 กลศึกไทย คว้าชัยในสนามธุรกิจโดย ABC Club Almond และก็รัน บริหารธุรกิจพิชิตชัยด้วย 21 กลศึกไทย ทุกทีมต้องแข่งกันบริหารธุรกิจ ส่งสินค้า ชิงตำแหน่ง ครองเมือง และชิงชัยด้วย Victory Points หรือ VP ให้ได้ตอนจบเกมมากที่สุด อ้างอิงจากภูมิปัญญาศัตราวุธ ตำราพิชัยสงครามและการศึกษาส่วนตัว How to win game จบเกมตามจำนวนรอบหรือเท่ากับจำนวนคน ทีมที่มี VP สูงที่สุดชนะเกม หากเท่ากันนับจำนวนเมืองที่ครองตอนจบเกม หากเท่ากันอีกนับ VP รวมของเมืองที่ครองนั้น VP มาจาก VP Card สะสมตอนเล่นเกม โค้ด21 ใช้การ์ดกลศึกสำเร็จ 1 ใบเท่ากับ 1 VP City แต่ละเมืองมี VP ไม่เท่ากันตามมูลค่าเมืองนะครับ bonus set ครอง 3 เมืองสีเดียวกันสำเร็จท้ายเกมเราจะได้เพิ่ม 3 VP Money ทุก 5 เหรียญตอนจบเกมเท่ากับ 1 VP City Tile มีเมืองให้มาเล่นทั้งหมด 4 ยุค ยุคละ 10 เมือง เริ่มเกมเปิดสุ่มจาก 40 เมือง เปิดสุ่ม 4x4 แบบ matrix แบบนี้ แต่ละเมืองต้องการคนมาดูแลเมือง 3 ระดับเรียงจากต่ำไปสูง จากการส่งสินค้าที่ชุมชนนั้นต้องการแบบไม่เรียงสี คนส่งคนแรกเป็นเจ้าตลาดนะครับ คนส่งคนที่ 2 เอาคิ้วมา turn ต่อกันเป็นขุนนาง คนส่งคนที่ 3 ส่งสินค้าชิ้นสุดท้ายสำเร็จ เก็บเมืองและสินค้านั้นไว้ได้นะครับ แล้วก็เปิด city ใหม่มาแทน โค้ด 21 Card เราแปลง 21 กลศึกไทยเป็นกลยุทธ์ธุรกิจนะครับ การ์ด 21 กลศึก 84 ใบไม่ซ้ำกัน เริ่มเกมเราจะสับแจกแบบสุ่มคนละ 8 ใบ เลือกถือในมือ 4 ใบใช้เล่นในรอบนั้นตลอดรอบนะครับ แล้วก็วางแผนล่วงหน้าคว่ำเอาไว้ 4 ใบ จบรอบนะครับ สามารถจั่วเพิ่มนะครับ แล้วก็ครบ 8 ใบเสมอนะครับ เช่นลิททีนะครับ เป็นสีแดงเป็นการรุกนะครับ ส่งสินค้าชิ้นแรกนะได้เป็นขุนนางเลยนะครับ โดยการเอาคิ้วไปวางซ้อนนะครับ หรือสีห้าจักรสีขาวเป็นการ์ดแบบรับนะครับ คนส่งของในเมืองที่มีสินค้าของคุณอยู่จะได้จากเขา 2 เหรียญนะครับ ก็เราแปลง 21 กลศึกไทยมาเป็นกลยุทธ์ธุรกิจนะครับ action ของผู้เล่น ผู้เล่นสามารถเลือกได้4บวก4 action คือ4 action ที่ไม่ต้องจ่ายตังค์กับ4 action นะครับ จ่ายครั้งละ 1 เหรียญ รวมแล้วไม่เกิน8 action เท่านั้น ตั้งแต่ย้ายตัวหมาก แลกนะครับ สินค้าเงิน VP สิทธิ์ เปิดนะครับ พลิก tile ที่ปิดอยู่ให้เปิดเพื่อสำรวจเมือง ตลาดทำการตลาดหากชุมชนนั้นไม่ต้องการสินค้าเราใช้1 action ทำการตลาดได้แต่จะไม่ได้ยศ ส่งสินค้าได้ทุกชิ้น ชิ้นละ 6 เหรียญ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนการ์ดกลศึกในมือกับการ์ดที่วางอยู่หรือกองจั่วได้ การ์ดกลศึกส่วนมากใช้ในรอบการเล่นนะครับ ไม่นับ action นะครับ และนี่คือ Victory Code 21 ครับ